เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว บักสายจันเฮ็ดแล้วนี่ บ่ฮอด 10 นาทีซ้ำ โป้แก่ขึ้นไปเลย สายจันเฮ็ดแล้ว แต้มที่ 5 เนาะ สายจันเฮ็ด โอ้ มาทิดก่อนบ่ตีโตนี้ มาทิดก่อนบ่ตี มาทิดนี้เข้ามาเฮ็ดเลย เข้ามาตีเลย มาทิดนี้เข้ามาตีเลยเนาะ โอ้ แก่ขึ้นมา โอ้ย ต่างบ้องเนาะ สายหอนใหญ่ งาม สายเหลือง โอ้ มาทิดก่อนบ่ มาจวดมันก่อน มาทิดนี้เข้ามาตีมัน เก่ง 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 สายจัน